โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม FKLzz นะครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีแก้บั๊ก PUBG Mobile ภาพเป็น Minecraft กันนะครับมีวิธีการทำไงเข้าไปดูเลยครับ
ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนกด Subscribe Like Share เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ช่อง FKLzz สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้แล้วนะครับพร้อมรับสิทธิพิเศษไปเลยนะครับมีราคาทั้งหมด 3 ระดับนะครับ Supporter 50 บาทต่อเดือน แอดมิน 300 บาทต่อเดือน VIP 1,000 บาทต่อเดือน แล้วผู้สมัครสมาชิกเวลา Comment ในไลฟ์สดหรือ Comment ที่ใต้คลิปก็จะมีป้ายผู้สนับสนุนเท่ๆอยู่หลังชื่อนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้อีโมจิที่เรากำหนดไว้ได้นะครับสมัครกันเยอะๆนะครับทุกคนแล้วเจอกันครับช่วงนี้ทุกคนรู้สึกว่าภาพจะบั๊กเป็น Minecraft กันเยอะนะครับหลังจากทำการเลือก OpenGL บวกนะครับทุกคนนะมีวิธีการแก้ง่ายๆเลยนะครับวิธีแก้ให้ภาพหายบั๊กภาพ Minecraft นะครับผมอาจจะไม่มีภาพประกอบนะครับตอนนี้ของผมมันหายไปแล้วนะครับแต่ผมมีวิธีแก้ง่ายๆเลยนะครับให้ทุกคนนะไปที่3ขีดนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับแล้วก็ไปที่หัวข้อระบบนะฮะตอนนี้ทุกคนน่าจะใช้ตัว Gameloop สีส้มกันนะครับของผมมันเป็นตัว 2020 นะครับยังเป็นผู้โชคดีนะครับที่ยังใช้ตัวเก่าได้นะครับของผมยังไม่อัปเดตนะแต่ของทุกคนน่าจะเป็นตัวสีส้มนะครับมันจะมีแค่ OpenGL บวกกับ DirectX บวกหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่น่าจะใช่แหละครับตอนนี้ทุกคนที่เลือก OpenGL บวกแล้วภาพเป็น Minecraft นะครับให้เปลี่ยนมาเป็น DirectX นะครับ DirectX บวกหรือว่า DirectX นี่แหละมันมีตัวหนึ่งนะอีกที่เป็น DirectX อะครับของตัวส้มนะแล้วให้ทุกคนเลือกตัว DirectX นะครับให้กดบันทึกไปเลยครับ แล้วก็ให้ทำการปิด Gameloop อย่างนี้นะครับแล้วก็ออกสามเหลี่ยมล่างนะครับเป็น signature เรานะออกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเข้า Gameloop ใหม่นะครับ โอเคฮะพอทุกคนเข้ามาในเกมนะครับตอนนี้ทุกอย่างก็จะเป็นปกติเลยนะครับจากภาพเป็น Minecraft มันก็จะหายนะลองเข้าไปวิ่งในเชียร์ปาร์คนะครับแค่ทุกคนเปลี่ยนจาก OpenGL บวกนะครับมาเป็น DirectX นะครับแค่นี้ภาพ Minecraft ก็จะหายไปนะครับหรือว่าใครที่อยากจะเล่นภาพ Minecraft นะครับภาพที่เป็นสี่เหลี่ยมๆหญ้าเหลี่ยมๆต้นไม้เหลี่ยมๆก็เล่นได้นะครับแต่มันข้อเสียคือเวลาเราหลบตรงหญ้าแบบนี้เราอาจจะมองไม่เห็นศัตรูนะครับหญ้ามันจะบังเราทำให้เรายิงยากนะครับเลยเป็นข้อเสียนิดนึงนะให้มาเล่นแบบปกติดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปดูต้นไม้นะครับต้นไม้ก็จะเป็นปกติแล้วนะครับจะไม่บั๊กเป็นเหลี่ยมๆแล้วนะกำแพงก็พวกนี้ก็เป็นปกติเลยนะครับ ต้นไม้ก็ปกตินะครับจะเป็นแบบนี้แล้วครับแค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะแก้บั๊ก PUBG Mobile ภาพเป็น Minecraft ได้แล้วนะครับ
ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝาก Comment Subscribe Like แชร์กันด้วยนะครับทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ